เจ ราจาริยาโหติ คุณุตตราจุสา ปกา บู ผู้ก่อ ประโยชน์ ทางผู้กระทำวิชา อบรมจรรยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวาท ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา
น้ำ น้ำ อันนี้อันดามาถือพานกับใครครับ ชื่ออะไรครับ อ๋อถือพานกันนะครับ อันนี้ ดี้ถือพานใช่ไหมครับ ดี้ถือกับใคร โมจิ ถือพานอ๋อโอเค วางได้
อย่าเด็ดดอกไม้ อย่าเด็ดดอกไม้แล้วเดี๋ยวมันไม่ออก ถุงเอาเป็นถุงของเจ๊ ทั้งหมดนักเรียนแกะต่อ ก็ค่อยๆถอยมาข้างหลัง ออกไปข้างหลังจะได้ถูกเที่ยงเพราะว่าข้างหน้ามันน่าจะแน่นเพราะขยับไปหลังนิดนึงลูก ให้ฟังหน่อยจะได้เว้นช่วง โอเคลูกมา จะได้ทานเนาะ ถอยไปลูกถอยไป แต่อะไร จะเป็นสิ่งของหรือเป็นตัวหนังสือก็ได้ จะเป็นนะลูก เก้าอี้สีอะไรคะลูก เก้าอี้สีน้ำตาลนะเขาได้โช ฟาลูกอ่ะหนึ่งนั่งลงไปต่อไปป .4/1 ได้ที่7รักมากเลยอ่ะ ขอชมนักเรียนหญิงเลยนะทั้งน้องทั้งพี่เลยนะแต่นักเรียนชายจะไม่ค่อยน่ารัก ก็จะยืน
นี่
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ปาเก ราจาริยาโหติ คุณุตตรานุสา ปกา บู ผู้ก่อเกิดประโยชน์ ทั้งท่านผู้กระทำวิชา อบรมปัญญา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน รำลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชะเวทิตา มีวิริยะธรรม ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ถึงความสำเร็จทุกประการ อายุยืน อยู่ในทิศทางอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเถิด ปัญญาวุฒิ ตะเลเตเต ทิโน วาเท นามา มิหัง ลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านประธานได้เจิมหนังสือนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับ การเรียนของนักเรียนขอเรียนเชิญค่ะ พาขึ้นไปไหว้คุณครูนะคะ นักเรียนแต่ละ ตัวแทนห้องเริ่มจากน้องเตรียม อนุบาล1ใช่ไหม
แต่หญิงกูโค้ดโค้ดแต่ถ้าอีกเทนนึงวิ่งแมงล่างเลย วิ่งแมงล่างนู้นเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอคุกไก่อยู่หลังนิดนึงนะ
กราบตรงนี้แบมือลูกกราบแบบเตี้ย เงยหน้าขึ้นลูกเงยหน้าขึ้น จับพานลูกจับพาน
ส่งพานชายส่งก่อนลูกผู้ชายส่งก่อนผู้ชายส่งพานก่อนลูก
ต้นไม้ยกให้คุณใหญ่นะ
ค่ะให้คุณครูใหญ่ ส่งไปเล่น
มาค่อยๆสวยๆหน่อย ลูกยกให้คุณใหญ่ลูกค่อยๆ กราบลูกกราบแบบเมื่อกี้ สวยลูก คุณนั่ง เอาลูกเดี๋ยวยกให้คุณใหญ่นะ
ถึงแล้ว
ไม่กล่าว ไม่ต้องแบมือนะพนมมือ
ก้มลงไปไม่ต้องแบกก้มไม่ถึง
ขณะนี้นะคะตัวแทน
ส่งพานก่อนลูกส่งพานก่อนผู้ชายส่งก่อน
ระดับอนุบาลนะคะได้นำพาน
ผู้ชายส่งก่อน
ดอกไม้ธูปเทียนขึ้นไปบูชาพระคุณครูนะคะ
ผู้ชายส่งก่อน
เป็นของน้องอนุบาลอยู่
กราบไม่ต้องแบมือลูกนะเดี๋ยวผู้ใหญ่
ไปเดินไปสิคะเดินลงบันไดจับน้องลงบันไดด้วยค่ะ
ลงมือ อ่ะเดี๋ยวทำนี้ ไปนั่ง นี่ โค้งหัวโค้ง โค้ง ไปแล้วอ่ะพอแล้วเอาเดี๋ยวลูก เอาวางนั่งนี้วางนั่งเอานี้ นั่งนี้เอาไว้วางพอดิ
ถือเอาไว้ฝั่งนู้น
ให้ทางนี้ วาง ไอ้วางไม่ต้องแบมืออ้าวโค้งโค้งลงไป
ห้อง ห้องน้องๆเลยเหรอ ห้องน้องๆเอาให้ถือ
เอาเลยลูกเลย อ่ะเอาวางหยิบพานส่งให้คุณครูใหญ่เดี๋ยวค่อยหยิบ ยิ้มด้วยลูกลูกจะได้สวยๆอ่ะหยิบพานลูกยิ้มด้วยยิ้ม นับหนึ่งนั่งลงก่อนลูกแป๊บนึง อ่ะว่า ไม่ต้องแบมือก้มลงไปถึงพื้น
ต้องบายมือ เก่งมาก
อ่ะลุกขึ้นแล้วเดิน ยิ้มให้มา โอ้ มือจับสามครั้งแบมือ โอ้ ขึ้น ลง สอง ทีลูก
โหเก่งมากเลยว่ะ
ขึ้น
เมื่อวานยังต้องดูกันอยู่เลย
ยืน ยืน
หันไปทางธงหันไปทางธงหันไปทางชาติก่อนลูก อ่ะ
แล้วนะเนี่ย ลืม
วันนี้กล่าวเก่งกว่าเมื่อวาน
ขณะนี้นะคะเป็นการ นำดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้คุณครูเป็น
เหยียบไปอีกเหยียบไปอีกเหยียบไปอีกให้อยู่ตรงกลาง
ระดับประถมนะคะเริ่มจากน้อง ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ
ไม่ต้องแบมือ
พับเพียบลูกพับเพียบนั่งพับเพียบค่ะพับเพียบอาพานไปทางนู้นคล่อมเข่าตัวเองเหมือนเมื่อวานค่ะ
ดีลูก
ไม่ต้องแบมือ
เก่งมาก ส่งพานลูก
พวกนี้ด้วย
แล้วผู้ชายส่งก่อนลูก
ชายส่งก่อน
หันหน้ามาทางนี้ลูกตอนนี้
นั่งไว้
ตัวแทนระดับชั้นประถมศึกษานะลูกนะกำลังนำพาน ดอกไม้ธูปเทียนบูชาพระคุณครู
กราบอีกครั้งสิลูกพับเพียบสิคะ พับเพียบกราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ไม่ต้องแบมือลูกอ่ะพร้อมๆกัน เดินหัวเริ่มมาก้มลงมา
เก่งมากเลยโอ้อายุ
เก่งมาก
ขึ้นขึ้นเลยค่ะ
อ่ะไปลูกไป
ไป ถึงธงเขียวแล้วยืน
เก่งมาก
เยี่ยมเลยดีกว่าเมื่อวานอีก เฮ้ยไม่คุกเข่าหรอคะ
ตามไปอีกนิดนึง
เอาไปอีกให้เลยครูใหญ่มาให้ครูใหญ่อยู่ตรงกลาง
พอระวังมือ ข้างตัวลูก
พับเพียบค่ะ
กราบไม่ต้องแบมือนะลูกนะ
พับเพียบค่ะ
เพียบลูกพร้อมพนมมือ
ไม่ต้องแบมือ
ผู้ชายยกพานก่อน
ลง คุกเข่าส่งพานคุกเข่าสิคะ
มองนะผู้ชายก่อนลูก ไม่ต้องแบมือนะพับเพียบให้ดี
กราบอีกครั้งหนึ่ง พับเพียบกราบอีกครั้งหนึ่งเหมือนเมื่อกี้นี้
ใจเย็นนะลูกนะ
ป้า
ดีนะคะ
รีบ ไม่ต้องรีบค่ะ ไม่เม้มปากลูกอันดา
ไปนิดนึงลูก
ให้เลยครูใหญ่มาเลยมาเลยมาค่ะพอ ด้านข้างลูกพับเพียบ ครับเก่งมาก
ให้ผู้ชายก่อนลูก ผู้ชายเข้ามานิดนึงลูกยิ้มด้วยลูก อย่าไปเม้มปากลูกใครลูก
อย่าเม้มปากสิลูก พี่อ้อยขา
ให้ เสร็จนะ
พี่อ้อย ช้าๆค่ะให้เสร็จก่อน
ผู้ชายก่อนลูกคุณ ขานเข้ามาลูกผู้ใหญ่ อาย
คุกเข่าสิลูกเธอก็ยกขึ้นสิ
ยิ้มด้วยลูกยิ้มด้วย ลูกจะได้สวยๆ ไม่ต้องแบมือพร้อม
ใช่ทำแมสออกสิ ทำแมสออกสิ
ถ่ายทั้ง10 รูปจะถ่ายได้สักกี่รูปไม่รู้
นั่งตัวตรงเลยค่ะข้างบนก็ทำกิจกรรมอยู่
ไปข้างล่างกัน
อนุบาลและประถมเลยนะคะ
5/2
รอตรงนั้น เป็นยังไง มาแล้วไปไป เดี๋ยวแป๊บนึง
เดินหน่อยเดินใหญ่
เพื่อ
10 17 อ้าวรู้กับดาดี้
ขณะนี้นะคะเป็น พานดอกไม้ธูปเทียนของพี่ป .6/2 นะคะก็จะครบทุกห้องแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นนี่ เดี๋ยวถ้าใครไม่มีดอกไม้ไม่ต้องคุณครูจะไม่อนุญาตให้ขึ้นไปข้างบนนะ ภูมิเดี๋ยวภูมิขึ้นไปก็ได้ภูมิไปกราบแบบไม่มีดอกไม้ก็ได้เนาะเพราะภูมิไม่ได้เตรียมมาใช่ป่ะ ภูมิเตรียมมาไหม โอเคไม่เป็นไร จ้ะ ก่อนที่นักเรียนจะขึ้นไปไหว้คุณครูเดี๋ยวขอปรับสถานที่ข้างบนนะคะ ขอปรับสถานที่ข้างบนแป๊บนึงนะคะเพื่อความเหมาะสมนะคะ นั่งดีๆลุกขึ้นมาแล้ว เอาชูดอกไม้ขึ้นมาเร็วๆลูก ขอดูดอกไม้หน่อยว่าของลูกยังอยู่ดีไหม
บาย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 หน่อยบายบายหน่อย อ่า โอเค ไม่เป็นไร
รูปหนึ่งหนึ่งสอง
เดี๋ยวมองกล้องเลยนะมองอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวมองกล้องเลยนะเอาโหนี่ตามทุเรียนเลยครับ ทุเรียนตามฤดูกาลยิ้มด้วยครับผมเดี๋ยวพี่ส่งให้นักข่าว1 2 3ทุเรียน มองกล้องนะมองกล้องจ้านี่มองกล้อง1 2 3มองกล้องนะ1 2 3โอเค